ฉันมีเธออยู่เคียงข้างกายก็จริงนะแต่ในตอนนี้ ฉันอยากได้เธอมาอยู่เคียงข้างใจบ้าง เราแต่งงานกันนะ ฉันหวังว่ามันคงไม่เร็วเกินไปนะ เทียนหอมฉันขอหย่ากับเธอ
อะไรนะคะ แต่เราเพิ่งจะแต่งงานกันได้แค่5 วันเองนะคะ สวัสดีค่ะท่านอุดม
หนูจ๊ะ ไม่ต้องนั่งพื้นหรอกมานั่งบนโซฟาด้วยกันมา
ขอบคุณค่ะ
เธอใช่ไหมที่จะมาเป็นแม่บ้านคนใหม่ให้ฉัน
ใช่ค่ะท่านอุดม
เฮ้ยไม่ต้องมาท่องมาท่านอะไรหรอกเรียกฉันคุณอุดมก็พอ ว่าแต่เธอชื่ออะไรเหรอ
หนูชื่อเทียนหอมค่ะคุณอุดม
ว้าวเทียนหอม ชื่อเพราะจังเลยนะ เอาเป็นว่าฉันให้เธอเริ่มงานวันนี้เลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวฉันจะให้คนพาเธอไปดูที่พัก เอก เอก ไอเอกเอ้ย
ครับครับนาย
มานี่มา
มาแล้วครับนาย นายมีธุระอะไรให้ผมรับใช้ครับ
เดี๋ยวแกพาเทียนหอมแม่บ้านคนใหม่ของฉันไปดูที่พักให้เธอหน่อยนะ
อ๋อ ได้ครับ เชิญเลยครับ
ช่างน่ารักน่าชังอะไรขนาดนี้ อ๋อ ดูน่ากินเหมือนเดิมทุกวันเลยนะ
ขอบคุณค่ะคุณอุดม
เทียนหอมจ้ะ ฉันมีอะไรอยากจะถามเธอหน่อย เชิญนั่งก่อน
ขอบคุณค่ะคุณอุดม ค่ะ มีอะไรจะถามหนูเหรอคะคุณอุดม
ฉันจะขอถามเธอตรงๆเลยนะว่าตอนนี้เธอยังโสดอยู่ไหม
เออคือ ทำไมคุณอุดมถึงถามหนูแบบนี้ล่ะคะ
ฉันแค่อยากรู้ว่าผู้หญิงสวยๆอย่างเธอที่ต้องมาเป็นแม่บ้านให้กับผู้ชายแก่ๆอย่างฉัน คนที่เป็นแฟนเธอน่ะเขาจะคิดยังไง
เออคือหนูยังไม่มีแฟนหรอกค่ะคุณอุดม หนูยังโสดค่ะ
อ๋อจริงเหรอ <laughs> แสดงว่าผู้ชายทุกคนนี่มันก็คงโชคร้ายไปหมดเลยนะเนี่ย
ทำไมล่ะคะคุณอุดม
ก็เพราะว่าพวกมันไม่มีผู้หญิงที่ดีแบบเธออยู่เคียงข้างไง แต่ส่วนฉันนะฉันคิดว่าฉันโชคดีที่มีเธออยู่เคียงข้าง
ไม่เอาสิคะคุณอุดม อย่าพูดแบบนี้เลย
<laughs> ฉันมีเธออยู่เคียงข้างกายก็จริงนะ แต่ในตอนนี้ ฉันอยากได้เธอมาอยู่เคียงข้างใจบ้าง
คุณอุดมหมายความว่ายังไงเหรอคะ
เข้ามา
หนูวางนมไว้ตรงนี้นะคะคุณอุดม
เดี๋ยวก่อน
จะทำอะไรอะคะคุณอุดม
เธอไม่ต้องกลัวนะเทียนหอม นั่งลงก่อน ไม่ต้องกลัวใจเย็น ฉันไม่มีความสามารถในเรื่องนั้นแล้วแหละ แต่ที่ฉันทำแบบนี้เพราะว่าฉันอยากจะขอเธอแต่งงาน เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายเดือน ฉันรู้สึกรักเธอตั้งแต่แรกเห็น และถ้าเธอรู้สึกแบบเดียวกับฉัน เราแต่งงานกันนะ ฉันหวังว่ามันคงไม่เร็วเกินไปนะ
ค่ะคุณอุดม หนูก็รู้สึกแบบเดียวกับคุณอุดมค่ะ มันไม่เร็วไปหรอกค่ะ หนูยินดีที่จะแต่งงานกับคุณอุดม แล้วก็พร้อมที่จะดูแลคุณค่ะ
จริงเหรอเทียนหอม นี่ฉันไม่ได้ขู่ฝาดไปใช่ไหม ขอบคุณมากนะเทียนหอม ฉันขอสัญญาว่าเธอจะเป็นภรรยาคนสุดท้ายในชีวิตของฉัน ฉันรักเธอนะเทียนหอม
คุณอุดม คุณอุดมเป็นอะไรไปคะ คุณอุดม คุณอุดม พี่เอก พี่เอก คุณอุดมทำใจดีๆไว้นะคะ พี่เอกอยู่ไหน
ทำไมถึงไม่พาคุณอุดมไปโรงพยาบาลล่ะครับคุณเทียนหอม
คุณอุดมเคยบอกกับฉันว่า เขาไม่อยากรักษาอะไรทั้งนั้น เพราะถ้าคนเราเมื่อถึงเวลาตาย สุดท้ายก็ต้องตายอยู่ดี
แล้วนี่คุณจะปล่อยให้คุณอุดมตายไปต่อหน้าต่อตาเลยเหรอครับ
ไม่หรอก แต่ถ้าคนเราเมื่อถึงเวลาตาย มันก็ตายด้วยกันทั้งนั้นแหละ
ก็จริงนะครับ แต่ในความคิดผมนะผมคิดว่าคุณเทียนหอมน่าจะรีบแต่งงานแล้วก็จดทะเบียนสมรสกับคุณอุดมให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะนั่นเป็นความฝันของคุณอุดมมาทั้งชีวิตเลยนะครับ ว่าอยากแต่งงานกับคนที่รักที่สุด
ฉันก็คิดอยู่เหมือนกัน คุณอุดมคะ เราจะแต่งงานกันให้เร็วที่สุดนะคะ แล้วหนูจะพาคุณอุดมไปรักษาตัวที่ต่างประเทศ ถือว่าเป็นการฮันนีมูนของเราสองคนนะคะ
ฉันไม่นึกเลยนะว่าจะมีวันนี้ วันที่ฉันได้แต่งงานกับคนที่ฉันรัก
เทียนหอมก็ดีใจค่ะที่ได้อยู่กับคุณอุดม ถึงแม้ว่าอายุของเราจะห่างกัน แต่ความรักก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขหรอกค่ะ
ฉันดีใจนะที่เธอคิดแบบนั้น
คุณอุดมคะ คุณอุดมตื่นเต้นไปเหรอคะ คุณอุดม คุณอุดมโรคหัวใจกำเริบเหรอคะ พี่เอกพี่เอกช่วยด้วยคุณอุดมโรคหัวใจกำเริบ พี่เอกช่วยด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะพาไปเที่ยวทะเลที่นี่เลย
หุยสวยมากเลยอ่ะ
เนาะ
อยากไปแล้วอ่ะอยากไปตอนนี้เลย
ยังไม่มีชุดเลยเดี๋ยวผมไปซื้อชุดกันก่อนดีกว่า
โอเค
ได้
คุณอุดม
คุณอุดม ตกใจอะไรกันเหรอ
ทำไมคุณถึง
แกสองคนตกใจมากใช่ไหมที่เห็นฉันกลับมาแข็งแรง แต่ฉันมีเรื่องที่จะทำให้พวกแกตกใจมากกว่านี้อีกนะ เทียนหอมฉันขอหย่ากับเธอ
อะไรนะคะ แต่เราเพิ่งจะแต่งงานกันได้แค่5 วันเองนะคะ ทำไมจู่ๆคุณอุดมถึงมาขอหย่าหนูล่ะคะ นี่ คุณอุดมพูดเล่นใช่ไหมคะ
ฉันไม่ได้พูดเล่น แต่ฉันไม่อยากมีเมียเป็นนางงูพิษอย่างเธอ
นี่มันอะไรกันนะคะ
เทียนหอม เทียนหอมจ๋า
พี่เอกทำอะไรของพี่เนี่ยนั่งก่อน
อะไร
เดี๋ยวไอ้อุดมมันก็มาเห็นเข้าหรอก
โธ่ หลับซะขนาดนั้นอะ คงไม่ตื่นมาง่ายๆหรอกว่าแต่เธอนี่ก็เก่งนะ เล่นละครตีบทแตกกระจายเลย
ถ้าฉันตีบทไม่แตกอะ และไอ้อุดมมันจะเชื่อได้ไงว่าฉันอะรักมันจริงๆ <laughs> ว่าแต่ พี่รู้ได้ยังไงอะว่าไอ้อุดมมันชอบคนแบบฉันพี่ถึงให้ฉันมาทำงานที่นี่ตั้งแต่แรก
โธ่ พี่อยู่กับมันมาตั้งกี่ปีทำไมพี่จะไม่รู้ล่ะว่ามันชอบผู้หญิงรูปร่างหน้าตาและนิสัยแบบไหน พี่ก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าถ้ามันเจอผู้หญิงแบบที่มันชอบอ่ะ มันต้องหลงรักถึงขั้นขอแต่งงานแน่นอน
แต่ไอแผนที่พี่ให้ฉันจัดยาผิดผิดถูกถูกให้โรคหัวใจมันกำเริบอะ มันถึงขั้นฆ่าคนเลยนะพี่
ไม่ต้องกังวลไปหรอก ไม่มีใครรู้หรอกเทียนหอม เชื่อฝีมือผัวตัวเองเถอะ เธอแค่รอมันตายเงินและสมบัติก็จะเป็นของพวกเราเว้ย
นี่พวกแกสองคนร่วมมือกันคิดจะฆ่าฉันเพื่อหวังฮุบสมบัติฉันใช่ไหม
ใช่ ในเมื่อแกรู้ความจริงหมดแล้ว แกคงไม่จำเป็นต้องมีชีวิตอีกต่อไป
นี่พวกแกคิดว่าฉันโง่เหรอ ฉันจะบอกอะไรให้จริงๆอ่ะฉันไม่ได้ป่วยเป็นอะไรทั้งนั้นแหละ ฉันแค่อยากจะพิสูจน์ว่าผู้หญิงคนนี้รักฉันจริงหรือรักที่สมบัติฉัน และฉันก็ได้ตาสว่างแล้วฉันได้รู้ความจริงแล้ว ที่สำคัญนะ ฉันได้ยื่นหลักฐานทั้งหมดให้กับตำรวจเรียบร้อยแล้วพวกแกสองคนไม่มีทางรอดหรอก
ไม่นะคะคุณอุดม ฉันไม่อยากติดคุกอะ ไอเอกค่ะ มันบังคับให้ฉันร่วมมือกับมัน
ทำไมเธอพูดแบบนี้เทียนหอม เธอจะหาทางรอดคนเดียวเหรอ
ไม่มีใครรอดทั้งนั้นแหละ เทียนหอมเธออย่าคิดนะว่าเธอจะได้อะไรจากฉัน เพราะฉันไม่มีทรัพย์สินอะไรร่วมกับเธอ และฉันก็ไม่จำเป็นต้องแบ่งอะไรให้กับเธอตอนหย่า ฉันไม่นึกเลยว่าฉันจะเลี้ยงงูพิษทั้งสองตัวไว้ในบ้าน ไปรักกันในคุกซะ